สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ สิงหาคม คุณได้ Ace of Pentacles นะคะ ส่วนเขาได้แปดดาบกลับหัว วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีของคุณนะคะ มีโอกาสจะได้โชคลาภนะคะ ทางการเงินหรือว่าความมั่นคงทางการงาน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ดีนะคะ มีความรักที่มั่นคงมากขึ้น อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันหรือว่าพูดคุยเรื่อง commitment นะคะ แฟนคุณได้แปดดาบกลับหัววันนี้ดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆที่เคยทำให้เขาไม่สบายใจเนี่ยแก้ไขได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องความรักนะคะ มีการปรับความเข้าใจได้ มีไพ่ True Love แล้วก็ Year from Now คุณสองคนเป็นคู่แท้เป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ พลังงานใน Year from Now นี่ก็หมายถึงพลังบวกที่จะเกิดขึ้นนะคะ ภายในปีนี้ไม่ว่าคุณคิดหวังสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จนะคะ คนโสดสนิทนะ อาจจะได้ return นะคะ ไปเจอคนรักเก่า แล้วก็มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันด้วยนะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ